ถอยมีปัญหาแน่ๆครับ
จะเอาครับกด flicker มารวบใส่เฟลิกได้ยกลอยตามมานอนหนันลัดตามเก็บครับนอนหนันครับ
ไปแล้วครับ ไหลกันมาต่อเลยครับ
และโดนครับด้านขวาครับนอนหนันกับวาน้อยแต่ว่านอนหนันครับลงไปนอนก่อนเป็นแน่แท้เพราะตัวเองเป็นแค่ mage ครับและยืนในตำแหน่งของแทงโอ้วาน้อยเข้าไปกลางวงแต่สังเกต
วิ่งไล่จับมาเลยครับโอ้โหฟิกเกอร์มาดักด้วย
มีเพื่อน ไปไหม ulti ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับไปไม่ถึงตัวเฟลิกแต่ NT ยังยิงยัดยิงซ้ำครับแฟร์เพลเยอร์ตายไปจากด้านหลังนะฮะ
บูบัฟเราไปจะเอาคืนที่ red buff เหมือนกันครับแต่เขามาแล้วด้วยครับต้องระวังครับ slow ครับ
โอ้ยแล้ว stun ไป 2-3 ตัวอยู่ตรงนั้นครับกระโดดหนีได้ครับสำหรับแฟร์เพลเยอร์ครับแต่ตัวของครับโมซาร์ทมารำใส่1
แฟร์เยอร์
step และมี skill มาตามเคสเก็บ first blood ได้ก็จริงแต่อยู่ท่ามกลางวงล้อม เริ่มตันติ
อุ้ย
วาน้อยกระโดดหนีออกครับและโมซาร์ทอยู่กลางตรงนั้นครับรัดรอจังหวะ
อุ้ย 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 อุ้ยเอ้าเอ้า
อ้าวนะครับ
โอ
โอ้โหโดนลุม้ครับ1 2หลับ
เอาได้อยู่โมซาร์ทครับแต่ด้านล่างครับ
เอ้ย ครับผม อ้าวครับทางล่างมาครับ NT ครับ1-1กับไรเดอร์1-1กับไรเดอร์แต่ damage สู้ไม่ได้เขามาเยอะกว่าครับกดตัวแข็งพยายามจะยื้อแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จโอ้โหและไม่มีชุบด้วยครับอยู่ไกลนอกระยะเอครับแต่ว่าเคนทีล่ากับนอนัน1-1เหมือนกันครับกดตัวแข็งและใช้จะติดบัตรและกดโ
มีตัวแบบแผงหน้าผ้าเย็นครับตัวนี้
อ้นะครับเกี่ยวใส่แฟร์เพลเยอร์แฟร์เพลเยอร์ทิ้งเป็นลิกเลยครับแต่เป็นสแลชโดนไป2แฟร์เพลเยอร์พยายามจะหมุนครับดูดเลือดขึ้นมาแต่ก็ยังไม่เพียงพอ
ดูดเลือด
NT ยิงเก็บจากระยะครับไกลๆไปได้แล้วดมกันครับ
อันนี้เป็นแฟร์เพลเยอร์ที่เห็นก่อนนะ
ดม ปั๊บครับเข้าไป skill ใส่ครับก็จะจังหวะกลับของ NT ครับกระโดด flicker หนีข้ามกำแพงไม่ได้แต่นอนนันโดนเกี่ยวไปมีบริกับโบมา1ชีวิตครับทุบได้และไป stun 4แต่ damage LE มีไม่มากครับต้องยิงทีละตัวสำหรับ NT แต่เหมือนจะเพียงพอที่จะได้ตามยิงมาไรเดอร์ครับยิงเสร็จกับ NT กดตัวแข็งอยู่นอกระยะโอ้นะครับและใช้เจสิตบาร์ไปอัดใส่ไรเดอร์ครับเฟลิกครับโดนอยู่กลางวงและเลสโซแนนครับแอสโซโรครับ
ตรงนี้ก่อน
แฟร์เพลเยอร์กระโดดข้ามไม่ได้และ flicker มาหางัดใครงัดใคร
ฟิกเกอร์ งัดไม่ได้ความสอง
งัดอ้าวโอ้โหว่าอยู่ว่าทำไมไม่งัดสักทีแต่ตอนนี้เฟลิกเข้ามายิงใส่ตัวของรัฐ
ยังไม่ครบสแต็กครับแล้วโดนยิงด้วยเคกิล่า
โอ้โห แช่ไปโดนอาร์คโนเลตเต็มๆครับโอ้เอ็นเดอร์ไม่ทันครับและลงมาเหมือนจะสายเกินไปแฟร์เพลเยอร์เลือดเหลือน้อยกลางวงและใช้คุณนายบิสครับเก็บตัวของรัฐครับกดเอเลสกลับมาทันทีและตรงนี้แฟร์เพลเยอร์ครับกำลังจะโดนตามติดครับและใช้5
โอ้โห
Diamond Dust ไปไม่โดนเมื่อกี้แต่ไรเดอร์ ulti สวนกลับมาใส่ NT ครับพยายามจะยิงครับมีกรอบขึ้นมาจากมาร์คออฟฟอร์สได้ยิงติดมาร์คออฟฟอร์สแต่ยังมีมาริอุสตามมาและยิงชูริเคนทอสใส่เก็บโดยเคนทีล่าครับตรงนี้แฟร์เพลเยอร์เจอรัดครับเบียดครับคอนดักเตอร์
นะครับจะบินใส่ฮันโอ
มาครับอาร์คโอ้เรียบร้อ้ยครับเคิร์สออฟเดสและใช้ดับเบิลเทอร์เบิลไปโดนเฟลิกครับ
ย
stun นา นเท่าที่นานได้ โอ้แต่ว่า burst damage ไปยังเก็บเฟลิกไม่ได้พยายามจะตามต่อครับเฟลิกก็หายครับโดนยิงและคุณนายมินครับลำมาเต็ม
แรงแรงแรง
step โอ้และใช้ครับไดมอนด์ดัตพร้อมกับตัวของครับไวพิซันและเข้าไปใช้ skill ครับอยู่ตรงนั้นครับวัตสันครับกลับเก็บไปโอ้และมาอาโมสาดเข้ามาอาร์โนเลตมาจากข้างหลังครับเก็บตัวของเฟลิกได้ครับลัดเข้ามาเจอไรเดอร์เต็มๆครับแต่ว่ากด skill สวนเข้ามายังอึดได้และมาตรงนี้งัดใส่โมซาร์ทโอ้และเอ็นทียิงแรงมากครับแม้ว่าจะมี skill 2 double เทว่าไปโดนออกมาเคลียร์ช้าเกินไปครับอ้าวแล้วหุบใส่กลางวงครับข้างหลังลัดโดนเก็บครับแต่เอ็นทีแอบยิงอยู่ในพุ่มแอบยิงอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้ว่า double
โอ
โอ้โหท่าส้องกันไว้ครับโมซาร์ทนี่ครับพล
ย
sniper โอ้ท่าสองถ้าไม่มีนี่ตายไปแล้วแล้วแปรเพลเยอร์โดน
โอ้แล้วแช่แข็งได้ครับ
แล้วโดน ยังใช้ skill ได้ดีนะกับจังหวะในการหลบตรงนี้แล้วเช็คมาแฮปปี้โดนชุดใหญ่แล้ว
ต้องนะ นี่เนี่ยลึกเข้าไปแล้วก็เลยโดนจัดการแต่ว่าบิลิฟตรงนี้ก็ลึกเหมือนกันแล้วก็มันจะโดนป่าโบกโดนแช่กำลังจะหายอีกหนึ่งวินาทีแล้วเจอปี๊บสูงนิดนึงครับ
โอ้โหจิ้มตรงนี้ CC ต่อ
เกมที่ดีนะ
ใช่ฮะ
เรามาเล่นต่อที่ตรงนี้ครับ
หมุนมาตรงนี้นะทางด้านยูเรนะใช้ความมือของตัวเองแล้ว CC ที่ตามต่อ
โดนยูเลสเข้ามาดับเบิลทูโบโดนจ่าย damage อยู่แล้วต้องช็อค cancel เลยเหยียบไดมอนด์ขอปาดอีกหนึ่งครั้งฮะคนที่ตายไปก่อนนะปอซ่ามอนตายตามปาดตัวบิลิฟโดนแตะตรงนี้ฮะแล้วใส่ไปที่หน้าเอมิลี่เคลียร์ไปก่อนบิลิฟโดนปาดหนึ่งครั้ง
ทางนี้อยู่แล้วด้วยฮะปาดหนึ่งทีแล้วสตาร์ลอยมาตรงนี้เต็มข้อใส่บีลีฟแล้วชึกขึ้นมาตรงนี้โอไฟเก็บไปได้แล้วปาดดอกตรงนี้ไม่พอฮะไล่ไอปอโปออกไปได้ก็จริงแต่ว่าตรงนี้เป็นแค่ปอซ่าคนเดียวเท่านั้นเปิดมุนฟอใส่เข้ามาได้มาตรงนี้ขาไปขากลับมาก็ยอมเสียกันมอนนะตรงนี้แข็งไว้ก่อนติดดุยตลอดนะ
ได้ครับ โอ้ปอซ่าจะตายครับ
ปอซ่าฮะเจ็บตรงนี้แล้วได้เข้ามาตามต่อดุยตรงนี้41เข้าไปก็จริงแต่ว่าเหมือนจะไม่ถึงแฮปปี้ได้ระยะแล้วตรงนี้สาว
แล้วฝั่ง KOJ ดับเบิลทูเบิลลอยมาฮะ
เอาใหญ่เลยชุดนี้ไปวาวซ่าในป้อมป่าหนึ่งทีสเปซให้กับเพื่อนก่อนทางด้านของโทนี่แล้วตรงนี้โทนี่ยังไม่ตายดูดเกาะมาตรงนี้โซอิเตอร์แล้วดูด้านหลัง
เหลา เจ้าจะตาย
ร้อนหนาวตรงนี้ป้อมคนไปหมดเลยฮะแล้วเหลือแค่ทางด้านของม่อนคนเดียวเท่านั้นนะจะเก็บกลายเป็นเอสเลยหรือเปล่าแล้ว ตาโซนมาตรงนี้ฟิกเกอร์ใส่แล้วรวบตรงนี้ตึงมาทันทีปล่อยแอสโซโรไป2เมตรปอซ่าสวนมาตรงนี้แต่ว่าไอปอโปยังมีเลือดถึง2หลอดสกิดมาตรงนี้ถึง
ฟิกเกอร์ มารับตรงนี้ต่อปอซ่าโดนเกี่ยวไปครับทางด้านบิลีฟยิงอยู่แต่ว่าเอสตามมาลวงแล้วปอซ่าโดน แต่ว่าทางด้านล่างฮะกลายเป็นทางด้านบิลีฟที่โดนตายไปก่อนครับปอซ่าไป
โอ้โหดู
สกิลเชนนั้นคูดาวไม่กลับมาดุยคิวเล่นโอเวอร์ไฟอยู่ฟาร์มเป็นทางด้านบนโอเวอร์ไฟฟันสวนเลยตรงนี้โอเวอร์ไฟมีอัลติเมทด้วยเดซันเซเซฟได้ครับแล้วสิงเข้ามาใส่ดุยคิวฟันต่อหนึ่งครั้งโอเวอร์ไฟไปแล้วฟันตรงนี้เก็บไปตรงนี้ดุยคิวกำลังจะตายครับแล้วดุยคิวหนีออกมาทางด้านเอาเต่ากลับมาปัดเล่นเบสดุยคิวหมุนกลับมาจ่ายดาเมจต่อ
จะโซโล่ บีลีฟต้องเอาตัวรอดออกมาจ่ายฟิกเกอร์ตรงนี้หลบมาได้สวยทางด้านโกชิปไอรอบคิออนก็จริงแต่ว่าโดนแฮปปี้ตามเก็บด้านหลังแล้วปอซ่าพึ่งจะอันติเมตตรงนี้รอ
บอลได้ยิงครับทางด้านบิลีฟซันแฮปปี้ตรงนี้แต่ว่าตัวเองอยู่ลึกเกินไปโดนหมุนมาแบบนี้เก็บแอสซิสเนตนะครับโอ้แล้วฟิกเกอร์ตรงนี้ปักในพุ่มเลย
ใช่ฮะ
รู้ว่าโตทั้งโอเวอร์ไฟอยู่ตรงนี้แฮปปี้จะเข้ามาช่วยแล้วสิงปอซ่ามาปอซ่ากลายเป็นต้องมาส่งเวยหรือเปล่าครับพี่บอลตรงนี้เล่นกันอยู่แล้วหายไปกดวิ่งกระโบแต่เพื่อนตามมาเติมบิลีฟตันเข้าไปก่อนแล้วยิงปักปักปักโอเวอร์ไฟหายแฮปปี้ปัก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 ผักสองมาปอซ่าจะเข้าไปจับโดนงัดโดนชงต่อแต่ว่า
โอ้ผักสอง เลยจิ้มตรงนี้ปอซ่าเจ็บกว่าคือปอซ่าแล้วด้านหลังดุยเข้ามาปาดหนึ่งทีชึบชึบแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับเข่าลอยของทางด้านของมอนไม่รอดนะไม่โดนใครเลยนะด้านหลังเจสิตบาสมาตรงนี้สวยงามเป็นแฮปปี้ที่เก็บคิวตรงนี้ไป
ฉีด
แล้วสตาร์จิ้มใส่หน้าติดตุยคิวเยอร์ฟิกเกอร์ซ้อนตรงนี้ดุยคิวตายลงไปแล้วเต่าตรงนี้ชีวิตตรงนี้ไม่รอดแล้วด้วยฮะโอปายตามจิตชีวิตตรงนี้ปอซ่ามาแล้วไถมาหนึ่งแล้วชีวิตตรงนี้เหมือนจะไม่รอดแฮปปี้แล้วดูตาเรเซอร์ตรงนี้โอปายปาดหนึ่งทีได้หรือเปล่าแต่เป็นแฮปปี้ที่เก็บคิวตรงนี้มาได้มอนที่อยู่ในป้อม
เต่าฮะ มอนครับ แต่มันโดนอ่ะ
แต่มันหายไปไหนอะเลือดมันลดตรงนี้จิ้มเข้ามาจะโดนสเต็ปตรงนี้ไปไม่ถึงฝันแฮปปี้ดูดเลือดซับ
มาเล่นเลนกลางก่อน
ใช่ฮะบอสซัมจริงหนึ่งดอกเก็บดอกสามฮะเก็บดอกรัวๆตรงนี้แล้วดูไม่น่าเล่นเลยเพราะตัวเองเหมือนจะหมดทุกอย่างแล้วบอซ่าผิดทางไปหน่อยทุกอย่างตรงนี้โดนเลี้ยวแล้วโดนเก็บตามมาได้ไอ้เทอร์มิเนตไล่โซนมาแล้วเต๋ากับบอซ่านี่เป็นดู
บอซ่าไปครับ เต่าครับ ไปเล่นกับเต่าอยู่ผลักเต่าไหมโอไฟครับโอไฟผลักไหมโทนี่โทนี่ผลักให้โอไฟโอไฟผลักให้โทนี่แล้วเต่าตายโดยลาวิวอะ
โอ้โห 5 บาท5 บาท5 บาทอย่างเดียวเลยเมื่อกี้แกไถยับเลยแล้วสุดท้ายตรงนี้พยายามที่จะไถทางด้านของบีลิฟ
ไปครับอีเลส เจอหน้าทางด้านของพ่อหนุ่มปอซ่า
โอ้สู้สู้
ตายกันอยู่ฮะบอสซ่ามาทางด้านของสเปรดดูเอลเด้งขึ้นมาแฮปปี้ดูดเลือดแบบดูดแบบดูด <laughs> แล้วใส่ทางไปครับเรียกว่าการแลกเลือดจังหวะนั้นมาเป็นโอกาสให้ทอริสปอร์ตจริงๆสามารถที่จะลุยจบเกมได้เลยโทนี่ไปซ้อนอยู่นั้นแล้วผ่ายเทอร์มิเนตถอยไปอีเลสไปเก็บทางด้านเต่ากระโดดเข้ามาแล้วจบเลย